สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูแคทอีกเช่นเคยนะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะครูแคทก็จะพาเด็กๆมานับปริมาณโดยใช้ลูกปัดค่ะ เราจะนับปริมาณหนึ่งถึงยี่สิบกันนะคะ แต่ก่อนที่คุณครูจะพาเด็กๆไปนับ คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด มีทั้งแปดและเก้าสิบ มีทั้งแปดและเก้าสิบ นับอีกที นับอีกที หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด มีทั้งแปดและเก้าสิบ มีทั้งแปดและเก้าสิบ นับอีกที นับอีกที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เดี๋ยวต่อไปนะคะครูแคทก็จะพาเด็กๆไปนับปริมาณ หนึ่งถึงยี่สิบ โดยใช้ลูกปัดกันค่ะ
ต่อไปเราก็มาเริ่มนับลูกปัดกันเลยค่ะเด็กๆ แต่ก่อนอื่นเด็กๆจะต้องมีผ้าสำหรับรองลูกปัดนะคะ ต่อไปก็มีลูกปัดที่คุณครูเตรียมไว้ให้เด็กๆแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มนับกันเลยนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ปริมาณลูกปัดจำนวน ยี่สิบ เม็ดค่ะ เมื่อเด็กๆนับเสร็จแล้ว เด็กๆก็เก็บลูกปัดเข้าไปในกระปุกคืนนะคะ ต่อไปคุณครูจะหยิบจำนวนลูกปัดตามโจทย์ที่ครูกำหนดนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ โจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะเด็กๆ โจทย์ข้อที่หนึ่ง มีปลาเจ็ดตัว คุณครูจะหยิบลูกปัดแทนจำนวนปลาเจ็ดตัวนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มนับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ปลาเจ็ดตัวค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามานับกันอีกรอบนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ปลาเจ็ดตัวค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาเริ่มโจทย์ข้อที่สองกันเลยนะคะเด็กๆ มีดอกไม้สิบดอก มีดอกไม้สิบดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีดอกไม้สิบดอก เดี๋ยวเรามานับอีกรอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีดอกไม้สิบดอก ต่อไปโจทย์ข้อที่สามนะคะเด็กๆ คุณครูมีเงินสิบห้าบาท คุณครูมีเงินสิบห้าบาท หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า คุณครูมีเงินสิบห้าบาท เดี๋ยวเรามานับกันอีกรอบนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า คุณครูมีเงินสิบห้าบาท
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ พอจะนับจำนวนลูกปัดตามโจทย์ที่คุณครูกำหนดได้ไหมคะ วันนี้นะคะครูแคทก็มีภาระงานให้เด็กๆค่ะ โดยให้เด็กๆฝึกนับจำนวนลูกปัดโดยใช้โจทย์ที่คุณครูกำหนดนะคะ
ภาระงานวันนี้ให้เด็กๆหยิบจำนวนลูกปัดตามที่โจทย์กำหนดนะคะ โจทย์ข้อที่หนึ่ง แม่มีเงินสิบแปดบาท แม่มีเงินสิบแปดบาท โจทย์ข้อที่สอง น้องมีดินสอแปดแท่ง น้องมีดินสอแปดแท่ง โจทย์ข้อที่สาม ฉันมีดอกไม้ยี่สิบดอก ฉันมีดอกไม้ยี่สิบดอก ให้เด็กๆหยิบลูกปัดตามโจทย์ที่คุณครูกำหนดให้นะคะ
เมื่อเด็กๆนับจำนวนตามที่คุณครูกำหนดได้แล้ว อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่อัดคลิปวิดีโอส่งกลับเข้ามาในไลน์ส่วนตัวครูแคทด้วยนะคะสำหรับวันนี้วิชาคณิตศาสตร์ต้องขอจบเพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ